เรนและอายากะ กลายเป็นคู่หูที่โด่งดังในวงการแพทย์ พวกเธอตีพิมพ์บทความร่วมกัน ผ่าตัดคนไข้ยากร่วมกัน และสอนนักศึกษาแพทย์ด้วยกัน อาจารย์ทั้งสองรักกันจริงๆเหรอคะ นักศึกษาหญิงคนหนึ่งถามยังอยากรู้ ใช่ เรนตอบตรงๆ เรารักกัน และเราทำงานด้วยกัน มันไม่ขัดแย้งกัน แต่คนอื่นเขาว่ายังไงบ้างคะ ตอนแรกก็มีคนพูด แต่เมื่อเราพิสูจน์ด้วยผลงาน คนก็หยุดตั้งคำถาม อายกะเสริม ความรักไม่ใช่อุปสรรคต่อความสำเร็จ ถ้าเธอเลือกคนที่เหมาะสม คนที่เข้าใจเธอ และเติบโตไปพร้อมกัน วันหนึ่ง มีการประชุมใหญ่ของแพทย์ เรนและอายากะ ได้รับเชิญให้เป็นวิทยากร พวกเธอนำเสนอเคสร่วมกัน แสดงให้เห็นถึงการทำงานเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบ คุณหมอทั้งสองทำงานร่วมกันได้ลงตัวมาก มีเคล็ดลับอะไรไหมคะ มีคนถาม ความไว้ใจ เรนตอบ และการเคารพความสามารถของกันและกัน การสื่อสาร อายกะเสริม เราคุยกันทุกอย่าง ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว หลังการนำเสนอ แพทย์อาวุโสคนหนึ่งเข้ามาหา ดรคาเนโกะ ดรทาคาฮาชิ ผมรู้เรื่องความสัมพันธ์ของพวกคุณ ตอนแรกผมไม่เห็นด้วย แต่วันนี้ผมเห็นแล้วว่า พวกคุณเป็นแบบอย่างที่ดี แสดงให้เห็นว่า ผู้หญิงสามารถเป็นศัลยแพทย์ชั้นนำได้ และความรักไม่ได้ขัดขวางความสำเร็จ ขอบคุณครับ ทั้งสองพูดพร้อมกัน คืนนั้น ที่บ้าน เรน วันนี้เธอรู้สึกยังไงบ้าง อายากะถาม มีความสุขค่ะ รู้สึกว่าเราทำมันได้จริง ๆ เรนพิงหัวบนไหล่ของอายากะ ฉันเคยคิดว่าการจะได้อยู่กับอาจารย์เป็นไปไม่ได้ แต่เราพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้เพราะเธอไม่ยอมแพ้ อายากะลูบผมเรน เธอรู้ไหมว่าฉันรู้สึกยังไง ตอนเห็นเธอพยายามขนาดนั้น รู้สึกยังไงคะ ภูมิใจ แล้วก็หลงรักมากขึ้นทุกวัน อายากะยิ้ม ฉันเคยคิดว่าความรักเป็นแค่อารมณ์ชั่วคราว แต่เธอทำให้ฉันเชื่อว่ามันสามารถเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นได้ อายากะ เรนมองตาของอายากะ ขอบคุณที่รอฉัน ขอบคุณที่ไม่ทำให้ฉันยอมแพ้ง่ายๆ ถ้าอาจารย์รับฉัน ตอนที่ฉันเป็นนักศึกษา ฉันอาจจะไม่ได้เติบโตมาถึงจุดนี้ นั่นแหละคือความรักที่แท้จริง อายากะพูด ไม่ใช่การครอบครอง หรือการทำให้อีกฝ่ายพึ่งพา แต่คือการช่วยให้อีกฝ่ายเติบโต จนแข็งแรงที่สุด แล้วค่อยเดินไปด้วยกัน แล้วตอนนี้เราจะเดินไปด้วยกันไปไกลแค่ไหนคะ อายากะหยิบกล่องเล็กออกมา เปิดดู ข้างในคือแหวนคู่ ไกลแค่ชีวิต เธอยอมไหม เรนตาโตยา น้ำตาไหล ยอมค่ะ ยอมมากๆ อายากะสวมแหวนให้เรน จากนี้ไปเราจะไม่ใช่แค่คู่หู แต่เป็นคู่ชีวิต แล้วใครจะเป็นเจ้าสาวล่ะคะ เรนถามเล่นๆ ทั้งคู่ อายากะหัวเราะ หรือไม่ก็ทั้งคู่ไม่เป็น เราจะเป็นแค่คนที่รักกัน และสัญญาว่าจะอยู่ข้างกัน พวกเธอจูบกัน จูบที่เต็มไปด้วยความรัก ความเคารพ และคำสัญญาที่จะเดินไปด้วยกันตลอดไป
ทั้งคู่ได้เดินทางไปเที่ยวทะเลด้วยกัน ระหว่างทาง เรนได้ชมอายากะว่าวันนี้คุณสวยมาก อายากะเขินพร้อมพูดว่าคุณก็หล่อมาตลอด เรนจึงจอดรถ และดึงอายากะมาจูบอย่างเอ็นดู เก็บไว้คืนนี้ดีกว่าเรนกระซิบที่หูอายากะ ถึงที่พักเรนทิ้งตัวลงบนที่นอน ทำไมคุณทำตัวน่ารักจัง อายากะชมเรน เรนจึงดึงมืออายากะไปเล่นน้ำในสระน้ำของรีสอร์ท ทั้งคู่เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน อายากะทนความน่ารักของเรนไม่ไหว จึงดึงเรนแล้วจูบปากเรนอย่างดูดดื่ม ตอนค่ำทั้งคู่ได้ดินเนอร์ที่ริมทะเล บรรยากาศโรแมนติกมีเสียงคลื่นทะเลเบาๆให้ได้ยิน เรนพูดกับอายากะว่า เธอรู้ไหม ฉันชอบความรู้สึกของหัวใจตัวเองมาก ยังไงอายากะถาม ก็รู้สึกรักเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอ จนวันนี้ความรู้สึกนั้นก็ยังเหมือนเดิม ฉันเริ่มมั่นใจมันแล้วแหละ แต่งงานกับฉันน่ะ เรนได้คุกเข่าขออายากะแต่งงาน ตกลงค่ะ อายากะตอบ เรนได้อุ้มอายากะไปที่ริมทะเล เราจะทำให้คืนนี้เป็นค่ำคืนที่มีความสุขอีกครั้ง ทั้งคู่ค่อยๆบรรเลงกับบรรยากาศที่สุดโรแมนติก เรนเธอทำให้ฉันมีความสุขมาก อายากะกล่าว
1 ปีต่อมา งานแต่งงานเล็กๆ มีเพียงเพื่อนสนิทและครอบครัวใกล้ชิด นักศึกษาเก่าหลายคนมาร่วมงาน ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นอาจารย์ทั้งสองแต่งงานกัน นักศึกษาคนหนึ่งพูด ผมดีใจครับ อาจารย์ทั้งสองเป็นแบบอย่างให้ผม นักศึกษาอีกคนพูด ว่าเราสามารถมีทั้งความรักและความสำเร็จในอาชีพได้ แม่ของเรนมาจับมือเธอ แม่ภูมิใจในตัวเธอนะลูก ทั้งในอาชีพ และในความกล้าที่จะเลือกรักตามใจตัวเอง ขอบคุณแม่ค่ะ พ่อของอายากะเดินมาหา อายากะ พ่อต้องขอโทษที่เคยบีบบังคับให้เธอแต่งงานกับผู้ชาย พ่อไม่เข้าใจตอนนั้น แต่วันนี้พ่อเห็นแล้วว่า ความรักที่แท้จริงของเธอคืออะไร อายากะกอดพ่อ ขอบคุณที่ยอมรับ ในงานเลี้ยง เรนและอายากะยืนขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ วันนี้เราอยากบอกอะไรบางอย่าง เรนเริ่มต้น เรื่องราวของเราอาจจะไม่ธรรมดา แต่มันสอนเราหลายอย่าง มันสอนเราว่า ความรักที่แท้จริงไม่ได้มาง่ายๆ อายากะต่อ บางครั้งเราต้องรอ ต้องเติบโต ต้องพิสูจน์ตัวเอง แต่ถ้าเรายอมพยายาม ยอมเสียสละ และไม่ยอมแพ้ เรนพูดต่อ เราก็จะได้ความรักที่คู่ควรกับเรา ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงาน อายกะยิ้ม และขอบคุณทุกคนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของเรา ทุกคนตบมือ บางคนเช็ดน้ำตา เมื่องานเสร็จ เรนและอายกะเดินออกมายืนที่สวน เราทำได้จริงๆนะคะ เรนพูด เราทำได้ เพราะเราทำด้วยกัน อายกะ จูบมือของเรน จากนี้ไปไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไร เราจะเผชิญด้วยกัน สัญญาค่ะ พวกเธอมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว แสงสว่างที่นำทางในความมืด เหมือนความรักของพวกเธอที่นำทางชีวิตกันและกัน